นี่ในกรณีถ้าเป็นสมรสเท่าเทียมที่เพศเดียวกันแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูกติด ถ้าเป็นหญิงหญิง จดทะเบียนสมรสกันตามตามสมรสเท่าเทียมแล้วผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกติด ก็มีหลายคนที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรสนิยมตัวเองผิดผิดหวังจากผู้ชายแล้วมารักผู้หญิงแล้วเขามีลูกติด จดทะเบียนสมรสกันตามเนี่ยสมรสเท่าเทียมมีผลก็มีผลทางกฎหมายและถ้าเกิดไอ้คนลูกติดไปจากโลกเนี้ย ไอ้คนที่มีลูกติดไปจากโลกนี้ก็สินสมรสครึ่งนึงเป็นของคนที่อยู่สมมติในนางกอกับนางขอนางขอมีลูกติดนางกอไม่มีลูกติดนางกอเป็นคนโสดจดทะเบียนสมรสแบบสมรสเท่าเทียมกับนางขอซึ่งมีลูกติดนางขอที่มีลูกติดไปจากโลกนี้ก่อนก็แบ่งสินสมรสครึ่งนึงเป็นของนางนางกอสินสมรสครึ่งนึงของนางขอที่ไปจากโลกนี้กับสินส่วนตัวของนางขอ คู่ชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่แบ่งชั้นเดียวกับลูกติดของเขาคนละส่วนถ้าพ่อแม่เขายังอยู่ก็แบ่งกับชั้นพ่อแม่ของนางขอค่ะ ทีนี้ถ้าเกิด กรณี